สวัสดีพ่อพี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เปิดคำสิว่าบาลาเนาะมื้อนี้เราก็ผ่านมาทางบ้านเชียงบานพี่น้องเนาะพอดีเห็นตลาดข้างทางนี่เฮาสิมาเบิ่งเนาะเขาเจ้าขายหยังแหน่พี่น้องไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน
ยามนี้มันก็โหแล้วยามนี้เนาะใกล้สิโหแล้ว
มาเบิ่งมีหยังแหน่เนาะ
พอหอย
กระปู
หอย ต้มผักเลยเฮ้ย
อ้าตะ
ได้ปะ
กระปูพี่น้อง
แปดสิบเอามือขัวกินวานนี่ค่ะ
เออนี่เป็นกระปูเนาะ
มื้อนี้เราบ่ตั้งใจพูดพูดหน่อยหนึ่งแล้วพอ
ขุดเก่งอีหลีนี่เนาะ
มาเบิ่งดูมาเบิ่งหอยจูบกวดขี้ต้มนี่
อิหยังก่อนนี่ฮะ
มันมันอยู่ในขี้ต้มก็เจ้าไปหาครัวมาบ่แม่นก็เจ้าเกิดขี้ต้มได้เนี่ย
ขัวเอา
ข่อยก็ว่าว่า
<laughs> ขัวเอา
ขี้ต้มมันอยู่ในดินทรายเฮ้ยนี่ดินทราย
อ๋ออยู่ดินทรายนะ
อ๋อมันสามารถอยู่ในดินได้เฉยเนาะอืม
แล้วขัวคือเขียนน้อยนี่บ่
อืมมันก็แป๊กแป๊กคอยนะ
โดย
พอไปครัวป่ะ
มัน
เออเฮาขัวไปมันก็พอถือมันก็แป๊ก
หาครัวได้ป่ะ
มันก็ถืออันนั้นเลยบ่
ชวนไปครัวนี่ก็จากมือนี่
<laughs> เวลาว่า
ถ้ามีผู้สาวขึ้นแล้วไปครัวเนาะ
เออพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าขัวเอาเลยขัวเอาขัวเอาคือเขียด
มันอยู่ในขี้ดินมันเข่าเบ้ามันเข่าเบ้าทุกคนมันเข่าเบ้าเออหอยเข่าเบ้า
มันเข่าเบ้า เข่าเบ้าแล้วขัวเอาคือเขียด
อืมหอยเข่าเบ้าแล้วมันจีแซ่บมันตุ้ยมันอยู่เข่าเบ้ามันสิตุ้ย
เขียดทรายน้อยเนาะ เออ
มันตุ้ยกว่าหอยอันอยู่ในน้ำในนั้น
อืม
ตุ้ยกว่าอีกพอหอยเข่าเบ้ามันกินกระแซ่บกว่ากันมัน
อืม
เขียดบ่มี
มันอ้วน
มันอ้วน
หอยเข่าเบ้า
หอยคอ
อันอู้นะ
อืมคิดว่าคิดว่าขี้ดินโอกเอาติ
อืม ครั้งแรกคิดว่ามะกอก
เจ้าว่าเออเขาเจ้าว่าอะไรยังเขาจะว่าขี้ดินโอกมาเขาเจ้าว่ามันบ่แม่นเขาเจ้าว่าแต่มันเข่าเบ้าแล้ว
บ่แม่นแต่เขาเจ้าว่า แต่เขาเบาเขาเจ้าขัวเอา
ครัวเอา ขนาดมันอยู่ในขี้ดินแท้ๆนั้นยังได้เอาขึ้นมาขายยังดูเก่งขนาดเนาะเออ
กล้องจะได้หอย
ดึกเลยว่ะถ้าแม่นขายเป็นกิโลนี่หนักแน่ เพราะว่าอาศัยว่านี่ได้ติดนำเด้
ขายเป็นกล่อง
อืมเดี๋ยวก็จะไปจากเบิ่งอ่ะ
เบิ่งมันก็อันอันตึงอยู่บ่เนาะ
เออตื่นโอ้ยขอขอขอหลับประกันว่าอ้วนเฮาอ่ะอันนี้ไล่
มีกบ เท่าใดเด้อเอื้อยกบ
บ่ได้
อันนี้ปลาคอ ปลาคอนอก
ปลาคอ
พอได้แล้วนี่ หาซื้อ
อันนี้ก็ปลาคือกันเหรอวะ อ๋อนี่ปลาคอคือกัน
หาก็บ่ได้บ่มัน หาหาไปโอ้ยหาอะไรปะ
นั่นแหละหาหา
<laughs> อ่าแล้ว อันนี้เป็นกบ กบพี่น้องกบ
มันออกมาอยู่มันออกมาอยู่แคมทางถนนยางไปแล้วเฉพาะหน้าหาพุทธเข้าบ่ได้
เท่าไหร่นี่
หกสิบ
อ๋อ
หกสิบพัน
หอยบ่เอาบ่
สรุปว่ายังเฮา
เจ้าว่าสิเจ้าทำกิโลมีอยู่แต่โต
โอ้ยบ่เอาดอก
ว่า
กิโลบ่ได้เลย
สามสิบโล
สามสิบโตเท่าไหร่
หาพัน
อืม
อืมหอยครัวก็เจ้าว่านี่
เบิ่งขอเบิ่งอยู่เด้อ
หอยเข่าเบ้าเจ้าเอิ้นหอยเข่าเบ้านะ
จิโลจิโล
ค่อยว่าหอยหอยหอยและขี้ต้ม
ที่อันนี้
อ๋อ
ค่อยว่ามันบ่แม่นก็เจ้าว่าไปครัวเอามา
เอาเมื่อไรคันเขาแช่น้ำมันจะเน่าเนาะหอยมัน
อืม
จิโล
มันบ่แม่นแนวนี้มัน
หอยขัวเฮาแช่น้ำแล้วเน่า
ฮอดยามมันเข่าเบ้าเด้ฮอดยามมันเข่าเบ้า
บัดเวลาเฮาจะกินแล้วจัง
ค่อยค่อยผ่านมาค่อยว่าคิดว่ามักกอแล้วเจ้าว่ามักกอค่อยว่า
ก็นั้น
มันตุ้ยอยู่ดอกมันมันนักอยู่จ้อมมันกันนะก็แล้วมันมีขี้ดินนำ
เจ้าขัวเอาเนาะ
เจ้าครัวเอาคือครัวเขียดทรายแล้วนี่ฮะ
บ่อนมีได้จังมี บ่อนบ่มีก็บ่มี
เออ
แม่น
ครัวเขียดทรายแล้วก็จะ
บ่แม่นมันสิมีทั่วไป
ตะกี้หาเด้อ
ครัวเขียดทราย
คอยเคยไปครัวได้อยู่บ้านนี่ยัง
ม่วนนะคันได้ครัวแล้วก็บ่ได้ไปไสนะ
บ้านไปบวช อ่า
แก๊กแก๊กเลยเนาะเวลามันถึงเนาะ
เออคอยและยันเสียมซับเด้
เออ
ครับ
แม่น
โอ้
อาหาร
เทียมกัน
ของธรรมชาติพี่น้อง
มันบ่มีงมยามนี่เนาะ
โอ้กระปูอะ
บ่มีงมว่ายามนี่
มันเบิดน้ำเลย
นี่ขายไปละกองหนึ่งนี่สองกองกองเท่าไหร่เด้อสามสิได้
ต้อง ต้องคิดคัน
เออ
กินซะบ่
สี่สิบไปได้บ่แม่นขาย
สิเอาซะบ่
บ่แล้ว
เอาไปแกงให้หยัง
เออ
ที่จะได้หอยามนี่มันบ่ได้มีมันมีแต่ไข่
บ่
แม่นแม่นมันที่น้อยเป็นมากเลย
อืม
มีกระปูมีกบ
บรรยากาศในด้านข้างทางพี่น้องเขาเจ้าขาย
กระปุกยังมันเบิดเนาะยังมันมันโต
กระปูพวกจิหล่อพวกหอยเนาะขายหลายอย่างพี่น้อง
สิบพันปี
อืม
ก็ซื้อกินอยู่ดอก
อืม
หน่อยหน่อยตัวนี้
เอาพี่น้องเฮาก็สิซื้อไอ้กระปูเนาะเมื่อให้เฒ่าแม่เฒ่าแม่เราอยากกินกระปูจะเอาเบิดละมั้งอ่ะ
ต่อนะ
จิหล่อมี
เจ้าเจ้าไปทอดกินเนาะ
มีมี
มีแต่สามสิบโตจิหล่อหาบ่ได้หลาย
วะ เจ้าไปทอดกินกับปูครับ
อืม
เจ้าเนี่ยแล้วซื้อซอยเอาซื้อเนี่ยเนาะ
เออซื้อสายล่าแหละ
อืมแล้วซื้อน่าว่าซื้อเดี๋ยวผมมาแวะถามอยู่ซื้อเดี๋ยวซื้อซอย
กระปู
เป็นหยัง
มันคือสิมันข้างเนาะ
มันละยามเนาะ
แม่นยามนี่แหละมัน
อ่าโอ้พี่น้อง
มันไม่กินหรออยู่ในของนี่
นี่จิหล่อในของบ่หลาย
ขุดเลิกบ่เอ้ย
ถูกเยอะเลยต้องถูก
เลิกอยู่บ่ เลิกอยู่บ่
ก็เลิกก็ตื่นหั้นแหละ
เอ่อ
สามสิบโล
บ่คำน้ำเป็นน้ำน้ำคำน้ำออกบ่อมันสิเลิกเด้
อืม
คำดินทางนี้อาจจะบ่เลิกจัง
บ่ผ่านแล้วเนาะบ่ผ่าน
บรรยากาศพี่น้องเขาเจ้ามาขายของตามทางเนาะรู้สึกว่าร้านนี้ก็สิค่อนข้างที่จะขายดีเลยพี่น้องมีพวกกระปูพวกกบพวกเขียดพวกหอยพวกหยังหลายอย่างเนาะเขาเจ้าออกมาขายคนก็ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็มาซื้อมาหยังเฮาก็ได้ซื้อถุงหนึ่งพี่น้องนี่เมื่อให้เฒ่าแม่แกงกิน
โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ตัวนึง
มีปลาคอปลาคอ
คอใหญ่สองตัวนี่ตัวนี้คืออยู่ตัวนี้มันงามนี่จะคู่ตัวใดนี่
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่สองตัว
มือนี่มีแค่นี้บ้าน
เออ
นี่ตัวนี้
นี้มีหลาย
ลูกมันเลย
ลูกมันน่ะนี่
กำทำลูกฟาด
ขอหลายเนาะปีนี้เนาะ
ตัวตีนมันใหญ่โพดนี่
อื
รุ่นรุ่นเดียวกันเลยนี่รุ่นเดียวกันผมบอกว่ามันเต้นไว้เลยแล้วปลาคอนี่มันบ่เคลื่อนกบได้เบิดเลย
ม บรรยากาศข้างทางพี่น้องกบนี่ก็ขุดบ่ขุดหรือว่าเยือง
กบ มัน
กระปูแล้วก็ได้
อ่าปะเขาเจ้าขุดเอาพี่น้อง
พระเจ้าพุทธวะ เอ๊ยยังเหลือสองขู่ยังเหลือชาวพันก็ปูเราเลย
คู่หนึ่ง คู่หนึ่งห้าสิบพัน
ตัวนั้นหลายแต่ <laughs>
ตัวนี้
บ่หลายตัวนี้หลายเออ
ตัวนี้หันแต่ว่านี่
เออ
เออตัวเก่าคงบ่เอาน้ำใส่มันนี่มันมัน
ได้มันตาย
บ่บ่ใส่หลายใส่เพราะมัน
นาน
บอ
ชุ่มๆเออ
จะไปใส่เนี่ยอันนั้นมันเหี่ยหมดแล้วแหละ
อืมเออ
เอากินทรายมาห้วยมันหล่นเดี๋ยวไฟชุ่มฮะ
โอ้ย
<laughs> บอกมันเลย
เห็น
<laughs>
กวน
ยังเออ
โอ้ยแห้งกวดเลยก็เออเรียกว่าเราวัฒนีเราจะออกมา
เราสิออกมาเทใส่
จำหน่ายอีกแล้วบาทเนี่ย
อืม
ยังกลัวไปฆ่าอีกแล้วอ่ะเราคือเห็ดมาเลยในความ
ไปใส่น้ำมันตายได้
แม่นแล้วความลาวนะ
โอ้ยกี่มาถอมาเฮา นี่ตัวนี้ก็งามหนึ่งเฮ้ยตัวนี้ให้ใหม่ๆตัวนี้ใหม่ๆสีนะฮะ
โอ้ยคือกันนั่นแหละมันถึกน้ำมันก็เลยสีแบบนั้นอันนี้มันบ่ถึก
เออมัน นี่ก็ให้ใหม่น้ำเต้นยังยังกินลายนี่ฮะกำลังขุดมามัน
อันนี้มันแห้ง มันแห้งแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้
เนาะใหม่แล้วตัวนี้ก็ได้ยังใหม่ใหม่เลยมันบอก
ไม่คือกัน
นี่อันนี้มันอันนี้มันยังสุ่มๆมันก็งามแล้ว
เออใหม่สดๆเลยตัวนี้ แม่ว่านี่แล้วอ่ะ
คือกัน
อันนี้มันแห้งเลยเนาะ
เออมันแห้งเลยดินจนผงนะ
เจเรามัก
มัน
เรามักตัวแม่ได้
มันแห้งมันก็สีแบบนี้
อืมตัวน่ะสีม่วงๆแม่น่ะงามใช่ไหม
เออนี่ยังสุ่มๆอยู่ฮะอันนั้นมา
โอ้กระปูก็เป็นเงินชั่วมื้อนี่ปาไปหาขุดกระปูเฮา
โอ้ยเผื่อสิได้ตัวหนึ่ง เจ้าบ่เก่งคือเจ้าเซิ้นแหละสิขุดถึง
โอ้ย สองคู่สองหูนี่มันเรื่อยเรื่อยเลยเฮาแต่สองยิงว่าบ่ได้
เขาเจ้าเก่ง เจ้าเก่งก็เจ้าต้องขุดได้
ซุมเจ้าเจ้าไปเยื้องเอากว่าดีกว่าเราขุดเมื่อยเยื้องตามหนองตามหยังตาม
เยืองในใส
เรื่อง
หนองตามหยังหั่นแหล้ว
แถวนี้มันบ่มีน้ำคำ
บ่มีน้ำ
เออคัน
มันมีน้ำคำคือแถวเฮาเด้
คันเยื้องมันสิบ่เมื่อยหั่นเด้ แม่นว่า
อืมเฮา
เฮาก็จกเฮาก็เบิ่งกันว่าสถานการณ์มันสิซกไป
กระปู
ขนาดมันน้ำน้ำมันบ่มีงูดอกมันอยู่น้ำน้ำ
อืมอ่ะขายดีเด้อ
อ่าโชคดีแม่เงิน
ขอบใจหลายๆโอ้เฮาบ่แม่นได้ขายหลายเติบนี่
ได้สี่ได้สี่เฮาพาซื้อเนาะได้สี่สิบคู่ได้สี่สิบพันตัวนี้
เออไป
ตัวนั้นเบิดแล้วกระปู
พี่น้องเฮาก็สิกลับโดยโดย อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่แบบว่าคนที่มักเที่ยวหลายพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวคันเฮาพูดเก่งเขาขายพี่น้องให้ว่ามาขายน้องกระเจ้าเราบ่ได้ขายบ่เนาะ
เส้นทาง อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาก็สิปิดคลิปแล้วเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเนาะ
เลิกคลิปเนี่ย ก็ได้ถ่าย
พบกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับผม
อ้าวแต่จะไปเห็นหัวนางวะ